เฮ้ยเลือกด่านกันครับเลือกด่านครับเลือกด่านเลือกด่านกันครับเลือกด่านครับผมเอ๊ด่านนี้ไหมเอาด่านนี้ไหมอ่าด่านนี้เนาะด่านนี้เนาะเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวเรียนเซตตัวละครนะครับผมจะกลายเป็นพุ่มไม้กินคนนะครับ อ่ะแล้วก็นับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ตรงสี่นี่แหละ reset ปั๊บ เงื้อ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  นี่อะไร เทคนิคลับเอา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  เอา เอาเอาคุณ เห็นเห็นผมเพราะว่าเราเกิดด้วยกันหรอ เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองอ่าเขารู้ไว้ว่ามันมีเวลามีดไว้เมื่อกี้ผมฆ่าเขาไม่ได้เพราะผมไม่มีมีดแต่ตอนนี้ผมทำได้แล้วมานั่งอะไรตรงนี้เนาะ มานั่งอะไรตรงนี้เนาะ เออเออเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วหนึ่งคน จ้า
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
หลังจากนั้นหลังจากเราประกอบความวุ่นวายเสร็จแล้ว bye bye ครับมาเราเป็นเบคอนครับเพื่อนเย้เป็นเบคอนครับเพื่อน reset ตัวละครไปเลย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย จากเบคอนธรรมดากลายเป็นพุ่มไม้กินคนสุดโหด เออไอ้ดำตะเป็ดเพื่อน
เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทาง
<laughs> เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองทาง ไม่มองเธอเฮ้ยมัวแต่มองเธอไม่มองทางเพื่อนนายต้องมองทางด้วยนะอย่ามัวแต่มองเธอไหมนายก็ ล้ม <laughs> เนี่ยนายวิ่งเงี้ยนายก็ล้มดิไม่จะมีใครมาหยิบปืนวะวะเฮ้ยมันนานไปละมันนานไปละมันนานไปละมันจะไม่มีใครเหรอวะเสียงเท้าเสียงอะไรก็ไม่เห็นมีเลยมันนานไปละมันนานไปละมันอยู่ไหนกันวะปืนเนี่ยมันต้องการมีคนมาเก็บนะแล้วก็มายิงผมเนี่ยมายิงให้ผมตายเลยดีกว่าถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะกลายเป็นพุ่มไม้กินคนฆ่าคนแบบนี้นะครับแต่ว่าเราก็เล่นเพื่อความสนุกนะครับโกรธคือโง่โมโหคือบ้าลิงกอริลล่าโง่ห้าคือกบเราห้ามจริงจังเอ้ยได้ยินเสียงคนเก็บเหรียญอ้าว ไอ้หนุ่มน้อย อ้าวอ้าวมันยิงผมก่อนได้ไงมันยิงผมก่อนได้ไงเนี่ยนี่ตอนนี้ทุกคนไม่รู้ไงผมแต่งตัวเป็นเบคอนน่ารักน่ารักแต่ว่าพอเริ่มเกมไปนั้นตัวผมจะกลายเป็นพุ่มไม้กินคนสยองขวัญเตรียมพร้อม <laughs> เราจะต้องแม่นๆจังหวะนี้แหละฮึบฮึบเกมเริ่มวันนี้ อ่ะอ่ะอ่ะอ้าวจะเป็นมือปืนแต่ก็ระวังจะเดินสะดุดล้มเดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางปืนมาละ <laughs> กลัว เอาพุ่มไม้ตรงไหนดี ตรงนี้กันตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ นี่ นี่ไงจะโคตรเนียน <laughs> นี่ดูวะเดินจะสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางเวลาผมถือปืนเนี่ยก็ไม่มีใครเห็นเพราะปืนผมมันจมกำแพงไงอ่าสองคนนี้ใครคนนึงแหละถ้าผมยิงถูก <laughs> ว้าย ว้ายเอ้เฮ้สวัสดีครับผมเป็นเบคอนครับผมสวัสดีครับทุกๆคนผมเป็นเบคอนครับมาครับทุกๆคนมาเลือกด่านกันครับผมเป็นเป็นเบคอนครับเบคอนธรรมดาเลยครับเอ๊ด่านไหนมีพุ่มไม้เยอะๆเอานี่ละกันน่าจะเนียนนะครับตรงนี้เอาด่านนี้เนอะ <laughs> ผมเป็นเบคอนธรรมดาครับห้าสี่สามสองหนึ่ง reset ตัว ปั๊บ <laughs> กลายเป็นพุ่มไม้ พ่ออ่าเป็นผู้บริสุทธิ์อ่าไม่เป็นไรผมจะเนียนแบบเนี้ยจนกว่าจะจบเกมเลย ไหนมาดูดิด้านล่างมีใครอยู่ปะ ไม่มีนะครับเอ่อพุ่มไม้ตรงไหนดีน่าจะเนียน เอ่อตรงนี้ก็น่าจะโอเคนะถ้าเกิดว่ามีคนวิ่ง <gasps> ขอแค่ไม่ใช่ฆาตกรก็พอแล้วมั้ง <laughs> ผมไม่ถึงกับฟูบเลย <laughs> พุ่มไม้มาเกิดอะไรตรงนี้วะ <laughs> เฮ้ยพุ่มไม้อะไรมาเกิดตรงนี้ในอำเภอช่างดวงซวย เอ้ย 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 ทำไมค่อยๆเดินมาอย่างนั้นน่ะเอ้ยเดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอ นี่โคตรเนียน <laughs> เฮ้ยมีใครแถวนี้หรือเปล่า <laughs> เฮ้ยคนนี้ อ๋อเดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธออ้ายไม่เดินไม่เป็นไรรอรอไปก่อนเว้ยตรงนี้ไม่เห็นอะไรเลยว่ะ ผมต้องขยับมา ตรงนี้โอเคฮะฆาตกรเลยเมื่อกี้ เดินจนสะดุดล้มมัวแต่มองเธอไม่มองทางเฮ้ยเพื่อนจะตายหมดแล้วเนี่ยในอำเภอมัวแต่มาร้องเพลงเนี่ยเพื่อนจะตายหมดละไม่เป็นไรในอำเภอเราชิลนะครับ มาดิฆาตกรวิ่งเล่นมาทางนี้หน่อยดิไม่รู้นะว่าฆาตกรเขาจะวิ่งมาทางนี้หรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่าวิ่งมาเนี่ยน่าจะมีศพนะผมบอกให้อ้าวมาแล้ว วิ่งมาทางนี้น้อง <laughs> เออ เดินจนสะดุด ล้มมัวแต่มอง ไม่มองทางเฮ้ยยังไม่โดนว่ะเอาตัวรอดไปโอ้โหผมคิดสภาพคนที่กำลังเอาตัวรอดแล้วในอำเภอมันยืนเล่นอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหโชคร้ายนะน้องมาเจอวิโอ้โหมีเสียคนตายโอ้โหเขาคงจะแบบวิ่งด้วยความสิ้นหวังนะ ไม่มีใครช่วยเขาได้เลยอือ มันก็มันเบี้ยวเวลาจะหมดแล้วอ่ะ อ้าวชนะเฉยเลย เฮ้อตอนนี้ฉันเป็นเบคอนนะเพื่อน no ฉันเป็นเบคอนฉันเตรียม reset ตัวละครนะเพื่อนว้าวกลายเป็นพุ่มไม้อุ้ยมีคนเห็นหนึ่งคน ไม่เป็นไร <laughs> เป็นผู้บริสุทธิ์ไม่เป็นไรอย่างนั้นเราก็เป็นผู้บริสุทธิ์หรอวะ คนนี้หรือเปล่าวะที่เห็นเราตอนเริ่มเกม คนนี้แน่เลยผมจำสีผมได้ อีผมเป็นฆาตกรแล้วผมสีเหลืองอีคุณจะรอดมาทำไมเนี่ย อีเอาคุณมีปืนหรอคุณฆ่าฆาตกรเร็วๆ <laughs> ฆ่าฆาตกรเร็วเข้า เร็วๆเข้าเร็วเข้าเร็วเข้าตอนนี้ในเกมมีแค่เขาคนเดียวเว้ยที่มีปืนแล้วก็รู้ด้วยว่าผมเป็นพุ่มไม้ถ้าว่าเขาตายไป ฆาตกรก็ไม่รู้ อี อ้าวยิงผมทำไมเนี่ยเอ้า เฮ้ย <laughs> มีแค่คุณคนเดียวที่ที่รู้นะว่าผมเป็นพุ่มไม้ <laughs> แล้วคุณยิงผมทำไมห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ reset ตัวละคร พับ ปั๊บเรียบร้อย <laughs> อุ้ยได้เป็นนายอำเภอเนี่ยอุ้ยอุ้ยมีคนอยู่ ตรงนี้แล้วกัน อ่า <laughs> อ่าต้องมีใครคนหนึ่งแบบเป็นโอเคเขาเดินสวนทางกันคนนี้ อืม คนนี้รู้สึกว่าจะวิ่งหนีคนนั้นมา โอเค โอเค โอเคไม่มีใครวิ่งหากันเลย โอเค อะไรอะไรอะไรใครชนะแล้วทีนี้ใครชนะเสมอไหมเนี่ยคนหนึ่งก็ยิงคนหนึ่งก็ฟันอะไรแล้วมืดเลยใครชนะวะ ใครชนะ ใครชนะนายอำเภอช่วยได้มันหนึ่งอ้าวฝั่งเราชนะเพื่อน โอ้ยด่านอะไรวะทำไมไม่เคยเล่นวะด่านอะไรวะ ด่านอะไรวะด่านอะไรวะน้องเฮ้ยด่านอะไรวะผมไม่อยากขยับเยอะเดี๋ยวคนจับได้ว่าเป็นพุ่มไม้ ตรงนี้นั่น โอเคโอ้ยเจอคนแล้วหนึ่งคนคุณอยากเดินสะดุดล้มแบบไม่มองทางมัวแต่มองเธอไหมเอาได้ยินเสียงปืนครับจากใกล้ๆผมเลยจากใกล้ๆผมมากใกล้ๆผมเลยโอ้มีคนมาทางนี้นะครับหนึ่งบุคคล เลี้ยวเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ลังเลเลยล่ะครับคุณไม่ลังเลเลยล่ะครับป๊าบ อุ้ยเดวมือเซ็งเลยอะในอำเภอทำไมไม่เป็นฆาตกรวะ เฮ้ยดูนะว่ามีใครฆ่ากันฆาตกรก็ระวังตัวอาจจะเดินสะดุดล้ม มัวแต่มองทางไม่มองเธอหรือมองเธอไม่มองทางฆาตกรคุณก็ระวังตัวไว้คุณไม่ใช่คุณดูดูแต่งตัวดีกันไปไม่ใช่ฆาตกรคุณไม่ใช่ผมปล่อยคุณไป คุณถือตุ๊กตาคุณไม่ใช่เพราะฆาตกรถือได้มือเดียวคือมีดคุณไม่ใช่มันต้องมีใครสักคนน่ะมันต้องมีหนึ่งคนที่เป็น ฆาตกรตัวจริง เนี่ยคนนี้ถือถือตุ๊กตาเฮ้ยเฮ้ยทำไมวาบได้วะเขาถือตุ๊กตาแปลว่ามืออีกข้างนึงอ่ะต้องถือมีดไม่ได้ละมือไม่ว่างมือไม่พอไงอีกมือต้องอีกมือนึงต้องใช้ในการแกว่งไงแกว่งวิ่งอีกมือนึงถือตุ๊กตามือไม่พอคนนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่เห็นไหม เห็นไหมบอกแล้วไม่ใช่อีกมือหนึ่งต้องแกว่งอีกมือหนึ่งต้องถือตุ๊กตาไม่ใช่แล้วใครเป็นวะเราเราลองยิงไอ้คนมีตุ๊กตาไหมเนี่ยเนี่ยไอ้คนเนี้ยลองยิงดูป่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะฆาตกรมันสามารถเก็บเหรียญได้ปะถ้าเกิดว่าฆาตกรมันไม่สามารถเก็บเหรียญได้แสดงว่าเขาเป็นคนดีนะเมื่อกี้ผมเห็นเหรียญมันวิ่งเข้าตัวเขาเลยนะไม่ได้ละผมว่า ผมจะต้องทำหน้าที่ของผมละ โดยการหาคนผิดมาคนหนึ่ง โดยการเดิมพันถ้าผมยิงพลาดฆาตกรก็ชนะไปเลยแต่ถ้าผมยิงถูกผมจะหล่อและเป็นนายอำเภอที่ smart มาดแมนหรือว่าคนที่ไม่น่าสงสัยคือคนน่าสงสัย เพราะว่าไอ้คนหนึ่งเขาถือตุ๊กตาไงเขาจะเอามือไหนไปถือมีดวะ ผมว่าไอ้คนนั้นแหละเพื่อนฉันจะปกป้องเธอเอง ไหนวะหายไปไหน หรือว่าแกวะ อ้าวอิวการแต่งตัวแบบใดการแต่งตัวแบบใดอิวอิว การแต่งตัวแบบใดอิวมันคิดยังไงมันแต่งตัวแบบนี้อ่ะอิวการแต่งตัวแบบใดอ่ะการแต่งตัวแบบใด Loading map ตอนนี้แหละเป็นช่วงเวลาที่เราจะต้องกดมั่นนิดนึงนะครับในการกด reset ตัวละคร สาม สอง หนึ่ง ไป let's go man แม่นไหมฮ่าฮ่าแม่นแม่นแบบพอดีเป๊ะเอ้าได้เป็นนายอำเภอซะด้วยนี่นะเทคนิคลับที่ไม่มีใครรู้ว่าผมคือพุ่มไม้เว้ยผมใช้เทคนิคนี้เป็นประจำเพิ่งพูดไปว่าไม่มีใครรู้จักคุณคุณได้ได้ฟังปะผมเพิ่งบอกว่าไม่มีใครรู้ว่าผมเป็น อยากตายเหรอฮะ ฮะอยากตายหรือไงวะ อยากตายหรือไงวะฮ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 ะอุ้ย เสียง ไปรอดมาไปไปรอดมาไปไปรอดมาไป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 เพื่อนไปรอดมาไป มาใกล้กันเพื่ออะไรเนี่ย เพื่อนตัวนี้แน่เลยตัวนี้แน่เลยดูทรงหิวแปลกๆดูทรงอยากพุ่งมาเข้ามาหาคนนี้แปลกๆไม่ใช่โอ้ยกับยิงแล้วเว้ย โอ้ย อะไรอะ อะไรอะคุณ ผมก็แค่พุ่มไม้ธรรมดาอะคุณ คุณมาเดินจ๊อกจ๊อกแจ๊กแจ๊ก นั่นแน่ มีใครเดินมาทางนี้หรือเปล่า ระวังเดินจนสะดุดล้ม มัวแต่มองทางไม่มอง ดันมาไล่คนมีปืน
I gave all of me, you gave none of you. Yet I couldn't see all these lies were true. What do you say? Oh, when your friends ask why we broke up, what do you say? You did everything you said you never would. Gaslighting me when I